คลิปนี้ครับมีอีกหนึ่ง Project ครับที่พี่ดรีมจะพาเพื่อนๆมารับชมกัน เรียกได้ว่ามันมีกระแสฮอตฮิตมากๆครับ มันก็คือ พ่อยอดเขา Ford Everest คันนี้ Concept คืออยากได้ล้อที่ดีที่สุด
ครับผม
แพงที่สุด อุ้ยคุณมั่นใจได้เลยว่าใส่ล้อแบรนด์นี้
ครับ
ดูรวยแน่นอน
แน่นอนครับผม
โอเค
โฟล์กตัวนี้นะครับบอกเลยครับถ้าสำหรับโหลดนะให้ความ firm ให้ความนิ่งขับขี่ดีมากครับ feel น้องๆ เอส ยู วี สายยุโรปค่ายหนึ่งเลย
เราไป test กันหลายคันแล้ว
ใช่พี่ดรีม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริง
ซึ่งเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ดรีมคัดมาพี่ดรีมกลั่นกรองมาแล้วว่าต้องดีจริง โดยเฉพาะล้อแม็กเนี่ยมันคือชีวิตของพี่ดรีมอยู่แล้ว เบรกทุกวันนี้นะครับมันมีให้เราเลือกหลากหลายมาก ราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักหลายแสน แต่หัวใจสำคัญพี่ดรีมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคุณภาพตามราคา คลิปนี้ครับมีอีกหนึ่ง Project ครับที่พี่ดรีมจะพาเพื่อนๆมารับชมกันสำหรับ Project การตกแต่งรถรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันมีกระแสฮอตฮิตมากๆครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องชายพี่ดรีมนะออกรถมาใหม่ ไม่ประสงค์ออกนาม แต่ว่าสไลด์รถเข้ามาเพื่อที่จะให้พี่ดรีมตกแต่งให้ บอกว่าพี่ดรีมชอบแบบไหนจัดเลยครับเต็ม steam ให้พี่ดรีมดูแลให้ เอาตามสไตล์ที่พี่ดรีมชอบ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะฮะว่าพี่ดรีมเนี่ยแต่งรถมีจริตมากๆ <laughs> เพราะนั้นคือจะเตรียมบรรเลงกันเลย เพราะตอนนี้รถสไลด์มารอแล้ว นี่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  มันก็คือ พ่อยอดเขา Ford Everest เนาะโอ้โห ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะฮะแต่งกันโหดแต่งกันสะใจมากๆ จริง ๆ แล้วผลงานที่ร้านก็จะมีผลิตออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมมาพอสมควร แต่คันนี้เนี่ยจะเป็นการตกแต่งแบบเต็ม steam แล้วก็จะอยู่กับเราเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนด้วยกันครับสำหรับรถคันนี้พี่ดรีมจะตกแต่งออกมาในรูปแบบไหน ได้ชมคลิปกันยาวๆแน่นอนนะตอนนี้มีลูกค้ามาอีก สอง คันครับสำหรับสาย เอส ยู วี ครับนี่มี Cayenne กับ Macan อีกหนึ่งคันครับ Cayenne มาเปลี่ยนล้อชุดใหม่ครับล้อ forged ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วโคตรเบานะฮะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วถ้าไม่ใช่ forged เนี่ยยกไม่ขึ้นแน่นอน เพราะนั้นครับขับรถรุ่นไหนอยู่ก็แล้วแต่ครับซุปเปอร์คาร์หรือรถบ้านรถครอบครัว พี วี วี เราจัดให้ได้หมดครับนะฮะ Racespec สินค้าครอบคลุมทุกเกรดงบประมาณครับ ผลงานการันตีคุณภาพติดตามคลิปกันยาวๆได้เลยจ้า ก่อนอื่นจะไปทำอย่างอื่นกันนะ ติดฟิล์มกรองแสงก่อนอันดับแรกเลยสำหรับคันนี้ก็ติดเป็นฟิล์มเบาฟุ้งครับนี่ฟิล์มคุณภาพจากเยอรมันก็ให้ค่ากันความร้อนที่เสถียรและประกันยาวนาน เจ็ด ปีด้วยกัน ฟิล์มคันนี้ก็พี่ดรีมเลือกติดข้างหน้าเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับข้างหลัง หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้มันดูแบบไม่มืดแล้วก็ไม่สว่างไป อยากจะได้วิสัยทัศน์การใช้งานตอนกลางคืนด้วยนะครับ เพราะว่าฟิล์มถ้าติดมืดมากๆตอนกลางคืน ต่อให้เป็นฟิล์มเซรามิกที่มันบางแบบของบาฟุ้งเนี่ยนะครับ ซึ่งการหักเหของแสงความสะท้อนของแสงเนี่ยมันจะมีน้อยเพื่อความสบายตา เราก็อยากให้ฟิล์มแบบเออไม่ต้องมืดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสามบานหน้าเราก็จะติดประมาณ สี่สิบนะครับ แล้วก็สามบานหลังเป็นประมาณ หกสิบ เพื่อที่ให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งไปก็เย็นสบายนะครับ โอ้โห ซึ่งตัว Everest Sport มันสวยนะ สวยมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่มันมันแบบเป็นสีแบบสีตัวรถแล้วก็ตัดดำมันดูแบบเท่อะดูหล่อมาก ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อย เราไปเจอกันท้ายรถ ซึ่งใจจริงๆก็อยากได้รถรุ่นนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าเจ๊ไม่อนุมัติ เจ๊บอกพักก่อน งั้นก็แต่งรถน้องชายก่อนแล้วกัน อ่า นะครับ โอ้โห แต่หล่อว่ะ ยิ่งเห็นยิ่งชอบว่ะนะฮะ ติดตามกันยาวๆครับผม หลังจากที่เลือกล้อกันอยู่นาน
โอ้โหพักใหญ่เลยพี่ดรีม
บอกเลยเลี้ยวมาที่นี่เนี่ยล้อเยอะจนเลือกกันตาลาย
เราหยิบให้ไปวางข้างรถเรายังตาลายเลยครับเออ
เออ นะฮะซึ่งคันนี้ concept คืออยากได้ล้อที่ดีที่สุด
ครับผม
แพงที่สุด
อุ้ย ชอบจังเลยคำนี้
ต้องเป็นตัวนี้เลย
ใช่พี่ดรีม
นะแพงที่สุดในร้านเราตอนนี้สำหรับรถ เอส ยู วี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท
ใช่ครับ
อ่าสำหรับล้อ forged สั่งตัด สอง ชิ้นแบบนี้หรือใครที่มีเลือกสต็อกที่อยู่ในร้านอาจจะถูกกว่านั้นเล็กน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องเสียค่าสั่งตัด
อ่าใช่ครับ
นะครับซึ่งคันนี้ก็เลือกเป็นล้อ forged สองชิ้นรุ่น เอ เอ็กซ์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับพี่ดรีม
ครับผมต้องบอกงี้สำหรับล้อเนี่ยใครมีงบประมาณมากงบประมาณน้อยอยากได้ล้อแบบไหนสไตล์ไหนเรามีหมดตั้งแต่งบประมาณ
ครับ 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 มีหมดครับ
สี่หมื่น กว่าบาทสำหรับล้อแท้เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะถึงแสนกว่าๆแบบนี้
ใช่
อ่าเพราะนั้นคือเราเน้นล้อคุณภาพของแบรนด์เนมราคามีโปรโมชั่นให้
ก็สมเหตุสมผลพี่ดรีม
คุณภาพตามราคา
อืมครับผม
โอเคสำหรับล้อ forged เอ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งตัวนี้เป็นล้อ
รุ่นหนึ่ง
forged สองชิ้นสั่งตัด
ใช่ครับพี่ดรีม
นะครับซึ่งล้อ forged ต้องบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นล้อคุณภาพสูงที่สุด
ใช่ครับ
แต่นอกเหนือจากคุณภาพที่ดีแล้ว
ครับ
งานดีไซน์งาน ซี เอ็น ซี
โหงานกึ่ง
นะฮะแต่ละแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันนี่แหละทำไมล้อ
อืม
Raceforged ถึงได้ครองใจใครหลายๆคนเพราะว่าคุณภาพของการผลิตล้อของเขาเนี่ย
ครับผม ครับ
เกินราคา
เกินราคาครับ
ซึ่งคุณภาพการผลิตล้อแบบนี้ปกติแต่ก่อนเราต้องจ่ายเท่าไหร่ก็สามสี่แสน
เท่าไหร่ครับพี่ดรีม โอ้
สำหรับล้อลักษณะดีไซน์แบบ
อ่าอ่าครับ
มิติก้านแบบนี้ความเฉียบคมแบบนี้แต่ทุกวันนี้แสนกว่าบาทก็ได้ครอบครองล้อคุณภาพแบบนี้แล้ว
ครับ อืม ก็ได้ครอบครองแล้ว ครับผมดีจังเลย
นะฮะจริงๆแล้วล้อ เอส ยู วี เนี่ยเพิ่งเข้ามาในไทยไม่นานสำหรับล้อ forged โดยเฉพาะสองชิ้นแบบนี้น่าจะมี
ครับ
Raceforged เท่านั้นที่ติดตั้งลงไปในรถยนต์เรื่อยๆซึ่งปกติแล้วซูเปอร์คาร์
อ่าใช่ครับ ครับ
จะเลือกล้อพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Porsche Lambo Ferrari ครับก็มีสั่งตัดกันเรื่อยๆ
ครับผม มีสั่งตัดเรื่อยๆครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือคุณมั่นใจได้เลยว่าใส่ล้อแบรนด์นี้
ครับ
ดูรวยแน่นอน
แน่นอนครับผม
โอเค นอกจากจะดูรวยแล้วคุณภาพก็ต้องคับแก้วด้วย
ครับ โอ้คุณภาพดี
ซึ่ง concept ของการแต่งคันนี้เนี่ย
ครับ
น้องชายเจ้าของรถเนี่ย
อ่าครับ
บอกว่าพี่ที่มารถไว้แต่งเลย จะทำอะไรก็ได้กับรถคันนี้แต่ผมอยากให้รถเนี่ยใช้งานได้จริง
ครับ ครับ
ก็เลยเลือกเป็นยาง all terrain เพื่อให้เข้าธีมกับสไตล์รถที่เป็นสไตล์รถอเมริกัน
อืมใช่ครับ
หรือทรงวัยรุ่นดูไบก็แล้วแต่ใครจะเรียก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือยาง all terrain ก็เป็นยางที่น่าจะตอบโจทย์เหมาะที่สุด ชั่วโมงนี้ก็เลยเลือกเป็นนี่
โตโย เอ ที สาม
ใช่ อันดับแรกคือไซส์เนี่ยเหมือนเขาทำมาให้สำหรับ
ครับพี่ดิม
Everest
อืม
ในหลายรูปแบบเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทั้ง standard
ใช่
ทั้งโหลด
ใช่
ทั้งยกคือจริงๆไซส์ครอบคลุมมาก
ก็ได้ ขอบคุณครับเบอร์นี้
สำหรับ เอ ที สาม
ใช่ครับ
เราเลือกเป็นขนาด สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบเพราะว่าเราต้องการโหลดคันนี้ให้ออกมาพอดี
ครับ ใช่พี่เดม
ซึ่งยางตัวนี้คุณสมบัติก็คือ ไม่ว่าจะถนนดำ
ครับ
ถนนลูกรัง
ใช่ครับ
ใช้ได้ดีทั้งหมด
ใช้ได้ดีทั้งสอง
โดยเฉพาะวิ่งถนนดำเนี่ยยาง all terrain เนี่ยเชื่อได้ว่าน้อยคนที่จะวิ่งในถนนลูกรังส่วนมากก็จะวิ่งในถนนไฮเวย์นี่แหละแต่อยากได้ทรงหล่อๆ
ใช่ครับ วิ่งในถนนปกตินี่แหละ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นคือยางตัวนี้จะวิ่งในถนนดำเนี่ยได้ดีมากๆที่สุดตัวหนึ่งในตลาด
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกยางตัวนี้
ใช่ครับพี่ดีม
นอกเหนือจากนี้พอเวลาลุยเข้าสวนเข้าป่าเข้าดงก็ยังสามารถลุยได้ใช่
ได้ดีระดับหนึ่ง
เพราะนั้นคือยางตัวนี้ก็เลยอ่ะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันคงคอนเซ็ปต์งบประมาณล้อยางเซ็ตนี้
ครับผม ครับ
ก็สองแสนนิดๆสุดนะพี่ก็
โอ้ โคตรสดครับพี่ดีม
เชื่อได้ว่ารถ เอส ยู วี พี พี วี เนี่ยล้อยางเนี่ยปกติก็จะใช้จ่ายกันบางทีก็ไม่ข้ามแสน
ครับ ครับ
หรือทุกวันนี้พอเล่นล้อฟอสหนึ่งชิ้นกันก็แสนกลางๆ
ครับ ครับผม
คันนี้จัดสุดเลย
สองแสนต้นอ้อย
สองแสนกว่า ล้อยางโอ้โหโคตรสุด
สุดไปไหน
อ่ะต่อไปยังไม่พอโช้คตรงรุ่นมาแล้ว
ครับผมไม่เลยครับ มาแล้วครับเพราะสายโหลด
ก็ต้องจัดเลยสายโหลดสุดในรุ่นอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับ
Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า
สองจุดห้า ครับผม
ให้พี่โก้บรรเลงเลยสำหรับโช้คตัวนี้มีคุณสมบัติไงฮะ
โอ้โห โช้คตัวนี้นะครับ บอกเลยครับ ถ้าสำหรับโหลดนะ ให้ความ firm ให้ความนิ่ง ขับขี่ดีมากครับ ปรับนุ่มปรับแข็งได้แปดระดับนะฮะ feel น้องๆ เอส ยู วี สายยุโรปค่ายหนึ่งเลย
เราไป test กันหลายคันแล้ว
ใช่พี่ดิม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริง
คือช่วงล่างเนี่ยเขาดีอยู่แล้วแต่บางทีขับเร็วๆ
ครับ
มันจะติดแบบโยนๆย้อยๆนิดนึงแต่พอเปลี่ยนโช้ค
อ่ะ อย่างนิดนึง
โอ อี เอ็มสองจุดห้า
ครับ
โหลดลงไปแล้วแบบยังนุ่มนวลเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แน่นขึ้น firm ขึ้น
ครับ
ทุกย่านความเร็วเนี่ยขับแล้วมั่นใจยิ่งขึ้นคุ้มค่าราคาค่าตัวเก้าหมื่นเก้าพัน
โหขับดีขับดี คุ้มครับ
บาท เราไม่ขาย
เราไม่ขายครับ
โปรโมชั่น full set รวมปีกนกแปดองศารวม sway bar link เท่าไหร่พี่โก้ตอนนี้
ครับผมเก้าหมื่นกับแปดร้อยครับพี่ดิม
โอ้โห ลดไปเกือบหมื่น
ใช่ครับ
อ่าเพราะนั้นคือคุ้มราคามากๆสำหรับจัดแบบ
คุ้มราคาครับ
full set แบบนี้ส่วนเบรก
ใช่ครับ ครับผม
จริงๆแล้วเบรกเนี่ยยังลังเลอยู่นะ ยังไม่แน่แต่นี่เราเลือกให้ดูก่อนเพราะนี่เจ้าของรถบอกว่าพี่ดรีมอยากได้สุดกว่านี้
ยังไม่แน่เหรอ ครับ สุดกว่านี้
อ่าสุดกว่านี้ก็คือเป็นแบบตัว จี ที เอส เลยเบิกใหม่หน้าหลังงบประมาณ
อ๋อ ครับ
สี่แสน
โอ้
ซึ่งงบประมาณ สี่แสนเนี่ยเพื่อนๆจะได้เบรกที่เป็น Original Part
ครับผม
ทุกชิ้น
ครับ
Brembo อิตาลี
ครับ
นะตัวนั้นคือจะเป็นตัวสุดใครที่มีงบประมาณบอกว่าผมอยากจะแต่ง
สุดละ
เอส ยู วี ของผมให้สุดในรุ่นก็นี่เลยนะฮะล้อยาง
ชุดนี้
เบรก จี ที เอส หรือจี
จี ที เอส ได้
ที หน้าหลังก็คงประมาณอีก
ครับผม
สี่แสน
อืม
แค่นั้นก็ หกแสน กว่าแล้วโช้ค
ครับผม
เจ็ดแสน แล้วอันนั้นคือสุด
สุดแล้ว
แต่จัดเซตนี้ให้ดูเพื่อที่จะให้สำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยตั้งงบประมาณ
ครับ
สี่ห้า แสน
อ่า ครับผม
จะได้ตัวไหน
นะก็ตัวนี้แหละ
ก็แนะนำเป็นเบรก Cayenne ตัวนี้ซึ่งด้วยความที่เป็นล้อดำเราก็เลยอยากจะตัดให้เบรกเนี่ยมันเด่นขึ้นมา
ใช่ครับ อ่ะให้มันเด่นขึ้นมา
อ่าเพราะฉะนั้นคือเบรกเราก็เลือกปั๊มเป็นสีแดงเพื่อให้รับกับโช้คด้วย
ครับ ใช่ครับ
อ่าโช้คแดงเบรกแดง
ใช่ครับ
ฮับทอง
ครับทองครับ
มันก็จะดูโดดเด่นขึ้นและงบประมาณเบรกตัวนี้
จะได้เด่นขึ้นมาใช่
Cayenne หน้าหลังก็ไม่ได้แพงมาก
ใช่ครับ
แสนสี่เก้าบวกค่าตัว drop pressure ตัวลดแรงดันน้ำมันอีก
ครับ
สองหมื่น ก็จะจบประมาณสักแสนหกเก้า
ใช่ครับ
นี่คือเบรกราคาสวยๆ
ใช่ครับ
หรือใครมีงบประมาณมากกว่านั้นก็จบเป็นเบรก
พวกอันนี้ก็ได้ครับ ยี่สิบ แซดก็ได้
New Cayenne
New Cayenne ก็ได้
อ่ายี่สิบ แซด
ใช่ครับ
ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่นิยมที่สุดใน Everest ซึ่งตอนนี้ขาดตลาดอยู่
ใช่ครับ ของขาดครับผม
อ่าใช่จริงๆก็อยากจะติดตั้งตัวนั้นก็ใช้ประมาณ
ครับ
สองแสน ต้นๆแต่ว่าลูกค้าบอกรอไม่ไหว
ใช่ครับ รอไม่ไหวแล้ว
งั้นไม่เบิกใหม่ก็ตัวนี้แหละ
อ่าครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคือจะจัดได้ประมาณสาม step ให้เลือกแล้วกันสำหรับรถพิกัดนี้
ครับ ครับ
อยากแต่งได้งบประมาณตามประสิทธิภาพหรือจะแต่งให้ดูว่าผมเนี่ยสุดผมเนี่ยสุลต่าน
ครับ ครับ
ก็จัดให้ได้หมดสำหรับ Racespec
ชอบอย่างเลย
นะ
ใช่
เพราะนั้นคือมาที่นี่ต้องบอกงี้ว่าถ้าเพื่อนๆติดตาม
ครับ
Racespec อยู่ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรามีของถูก
ครับ โอ้โหใช่ครับ
แต่เน้นคุณภาพก่อนนะ
ครับผม
แล้วถ้าใครมีงบประมาณอยากจะสุด
อืม ครับ
เรามี
เราก็มีให้ครับผมแต่งได้อ่าครับผม
เป็นล้านก็แต่งได้อะเลี้ยวมาที่นี่อะบอกตรงๆนะครับผลงานเนี่ยมีเพียบอยู่แล้ว
การันตีอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็นี่เลยปิดเซ็ตสวยๆครับท่อเอช
ไม่ครับ ผมไม่ครับตรงรุ่นนะครับของออกมาแล้วนะ
เค เอส มาแล้วตัวท่อ Everest เนี่ยจะมีสองท่อน
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ดิม
นะครับเน้นนุ่มๆสบายๆแบรนด์ญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวนี้
ใช่ครับพี่ดิม
จริงๆมีสองทรง
ใช่
มีปากออกคู่ตัวนั้น สองหมื่น ต้นๆ
ใช่ครับ
แต่คันนี้ก็อยากได้แบบดุๆหน่อย
ดูๆหน่อยก็เป็นคาร์บอนแทนใช่ครับ
ก็ไปปลายคาร์บอนไป อ่ะยังไงติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคันนี้เราไป test กันยาวๆ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ารถอยู่กับเราอีกสักพัก
สักพักหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจะไปทำ
ทำอะไรก็ได้ <laughs> จะดีเหรอ
อ่าทำอะไรก็ได้ นะแต่เราเน้นเรียบร้อยหน่อยเพราะรถลูกค้าไม่รถเราเอง
ครับผม ครับ
จะไปลุยป่าลุยดงก็คงจะไม่ไหว
ใจเย็นๆนะ
เอาเน้นประสิทธิภาพการใช้งานจริงๆแล้วกัน
ครับผม ครับ
ยังไงฝากติดตามรับชมกันต่อเนื่องสำหรับ
ครับ
Project การตกแต่ง Everest โดยที่ลูกค้าบอกว่าใครพี่ดิม
ใช่ครับ ทำไงก็ได้ขอที่ดีที่สุด
ทำไงก็ได้ ไม่ได้เลือกอะไรมาสักอย่างพี่ดิมจัดให้หน่อย
อ่า ใช่ครับ
สูตรสำนักเรสเปคเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน
ฝากคันนี้รอดูกัน
ครับผม
หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆลงไปในเจ้า Everest Next Gen คันนี้ในช่วงสงกรานต์เนี่ยพี่ดิมก็ได้เอาไปทดสอบที่หัวหินครับใช้เดินทางไกลในระยะทางหลายร้อยกิโลด้วยกันจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานจริงๆเพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็ใครที่ใช้ Everest Next Gen อยู่นะครับจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆเลือกของแต่งต่างๆให้ตรงโจทย์การใช้งานนอกจากความสวยงามเพื่อนๆต้องรู้ด้วยว่าเวลาตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆลงไปใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก็ต้องพูดถึงเรื่องล้อยางก่อนล้อแม็กคันนี้นะฮะ Raceforged ซึ่งเป็นล้อ forged สองชิ้นพี่ดิมบอกอยู่แล้วว่าล้อตัวนี้เป็นล้อเทคโนโลยีชั้นสูงที่ซุปเปอร์คาร์เลือกใช้กันและแบรนด์ Raceforged ก็เป็นแบรนด์ที่รถยุโรปรถซุปเปอร์คาร์เลือกติดตั้งกันเรื่อง branding เรื่องความทรงคุณค่า เรื่องสมรรถนะของล้อแม็กแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นระดับสุดยอด ถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณ พี่ดิมแนะนำเลยว่าเป็นล้ออีกหนึ่งแบรนด์ที่ใส่แล้วไม่อายใคร ดีไซน์มีให้เลือกหลากหลายมาก โดยเฉพาะ เอส ยู วี พี พี วี ชั่วโมงนี้ครับ พี่ดิมจะขึ้นดีไซน์ให้ดูครับ ต้องบอกเลยว่าล้อ forged คุณภาพสูงที่มีดีไซน์เฉียบคมนะฮะในราคาที่แบบไม่ได้สูงจนเกินไป มันทำให้คนที่รักล้อรักรถเนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้เลือกใช้กัน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่พี่ดิมภูมิใจและนำเสนอมากๆสำหรับล้อ Raceforged ครับ ตอนนี้โหมีจองมาหลายชุดมากๆครับผมยังไงก็ขอบคุณผลการตอบรับจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ามองหาร้านล้อแม็กที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับงานดีไซน์ล้อแม็กมีความเข้าใจเกี่ยวกับสเปคล้อ พี่ดิมว่าพี่ดิมน่าจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเพื่อนๆมาเป็นระยะเวลาหลายปีจนเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามพี่ดิมมาได้ความรู้เกี่ยวกับล้อแม็กขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ดิมคัดมาพี่ดิมกลั่นกรองมาแล้วว่าต้องดีจริง โดยเฉพาะล้อแม็กเนี่ยมันคือชีวิตของพี่ดิมอยู่แล้ว นอกเหนือจากเป็นอาชีพมันคือความหลงใหลที่พี่ดิมหลงใหลกับมันมาเป็นระยะเวลา สิบ กว่าปีที่อยู่ในวงการนี้ สังเกตได้ว่ารถแต่ละคันที่พี่ดิมตกแต่งออกไปนะครับ เหมือนพี่ดิมใส่ชีวิตความเป็นตัวเองลงไปในรถของลูกค้าของแต่ละคัน ไม่ต้องแปลกใจว่ารถออกจากที่นี่หล่อกลับบ้านทุกคัน ส่วนยางรถยนต์นะครับคันนี้ก็เลือกใช้เป็นยาง all terrain ตัว เอ ที สาม สาเหตุที่ใช้ยางรุ่นนี้ครับก็ต้องบอกงี้ว่ามันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็มีดีไซน์ดอกยางที่สวยงามในสไตล์แบบอเมริกันหรือสไตล์วัยรุ่นดูไบที่หลายๆ คนเรียก ซึ่งตัว เอ ที สาม ก็ออกมาตอบโจทย์ครอบคลุมเน้นการใช้งานได้จริงทั้งถนนดำและก็ถนนออฟโรดนะครับซึ่งระยะทางที่เราใช้มานะครับเดินทางไปที่หัวหินเนี่ยไปกลับหลายร้อยกิโลด้วยกันครับก็ต้องบอกงี้ว่าพี่ดิมให้คะแนนการวิ่งบนถนนดำหรือถนนคอนกรีตถ้าเทียบกับยาง all terrain ด้วยกันยกนิ้วให้ครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเสียงไม่ดังหนวกหู ผู้โดยสารที่นั่งร่วมทางรู้สึกไม่เครียด อีกทั้งครับอาการสั่นสะท้านครึ่งพวงมาลัย มันจะเป็น character ของยางที่เป็นดอกบ้างๆสไตล์ยาง all terrain หรือยางสไตล์ black terrain หรือยาง อาร์ ที Rocket and Terrain อยู่แล้ว แต่สไตล์ของ เอ ที สาม ที่ออกมาเนี่ยต้องบอกงี้ว่าเทียบกับยางรุ่นอื่นนะ กินขาดครับ เนียนกริบครับ เพราะฉะนั้นครับสำหรับคนที่อยากได้ยางดีไซน์ที่เป็นสไตล์แบบแนวออฟโรดแต่วิ่งถนน on-road เป็นหลักครับ พี่ดิมการันตีเลยว่ามันใช้งานได้ดีจริง ๆ ครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ดอกโหดกว่านี้นะก็อาจจะเป็นตัว Toyo Open Country อาร์ ที ซึ่งจะมีตัวหนังสือสีขาวและดอกที่เป็นบั้งและก็ใหญ่กว่านี้ แต่การใช้งานในถนนดำก็จะลดทอนลงไป ก็ต้องได้อย่างเสียอย่างแลกกัน นอกเหนือจากนี้ก็จะเรื่องเสียงที่มีมากขึ้น แต่ถ้าใคร เน้นทรงเน้นหล่อหรือเน้นถนนออฟโรดเป็นหลักเจ้าตัวยาง Open Country อาร์ ที ก็จะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆมากกว่า Open Country เอ ที สาม นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสาเหตุที่ทำไมเขาถึงทำยางหลาย pattern ให้เราเลือกสรรนั่นก็คือเราต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเรานอกเหนือจากดีไซน์และความสวยงามที่เราชื่นชอบแล้วนะประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นสายถนนดำจริงๆนะครับพี่ดรีม recommend ไว้ตรงนี้เลยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องไปเลือกยางที่เป็นยางถนนดำหรือถนน on-road เป็นหลักอย่าง Toyo เอส ที สาม ต้องบอกงี้ว่าถ้ารถคันนี้ติดตั้ง Toyo เอส ที สาม หรือ Proxes เอส ที สาม เนี่ยอาการสั่นของพวงมาลัยดิ้นของพวงมาลัยแทบจะไม่มีเลยเหมือนเพื่อนๆจะได้รถ เอส ยู วี ที่เป็น เอส ยู วี พันธุ์แท้ดีๆสักคันการใช้ speed ความเร็วสูงการยึดเกาะในถนนเปียกหรือถนนแห้งการเปลี่ยนเลนการเข้าโค้งจะดีที่สุดในถนน on-road ครับเพราะฉะนั้นยางรถยนต์ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้รถของเพื่อนๆเนี่ยนะฮะมีสุนทรียภาพในการขับขี่อยากจะเดินทางไกลเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เหนื่อยเราไม่เครียดนะใครที่จะเลือกยางรถยนต์ครับ หล่อลงตัวและต้องใช้งานตรงโจทย์การใช้งานของเราด้วยนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของการเลือกยางครับผมส่วนโช้คครับก็คือเป็นโช้คที่ออกมาตรงรุ่นสำหรับสายโหลดคันนี้ก็เลือกโหลดที่ สอง นิ้วเป๊ะๆด้วยชุดโช้ค Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ตรงรุ่นซึ่งสาเหตุที่รถ พี พี วี พิกัดสองตันกว่าๆแบบนี้เลือกโหลดที่ สอง นิ้วมากที่สุดนั่นก็เพราะว่ารถ พี พี วี เนี่ยจะต้องมีการใช้งานต้องมีการบรรทุกของเพราะฉะนั้นนะฮะมันมีความผันแปรของด้านน้ำหนักเนี่ยเยอะถ้าแถวสองแถวสามมีผู้โดยสารนะฮะสามคนสี่คนและบรรทุกของเนี่ยถ้าเราโหลดสองนิ้วหรือมากกว่าสองนิ้วนะฮะท้ายเนี่ยจะมีน้ำหนักกดลงไปที่มากและหน้าก็จะลอยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือการโหลดที่สองนิ้วเนี่ยนะฮะมันก็ถือว่ามากที่สุดเพื่อที่จะใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกลนะครับเพราะถ้าโหลดมากกว่านั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องการติดซุ้มเรื่องท้ายห้อยหรืออาการยันหรืออาการเด้งของโช้คที่มากขึ้นใครที่อยากจะโหลดแบบไหนชอบจัดทรงแบบไหนอยู่ที่ความชอบและการใช้งานเป็นหลัก แต่ step ใช้งานที่ดีที่สุดก็ควรอยู่ใน rate ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง นิ้ว เพื่อที่จะให้เราบรรทุกคนบรรทุกของและสามารถใช้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของโช้คที่เราจ่ายตังค์อ่ะเกือบ หนึ่งแสน บาท เราก็จะได้สมรรถนะที่เต็มของโช้คที่มอบมาให้เรา ซึ่งสำหรับโช้คเจ้า โอ อี เอ็ม สองจุดห้า โหลดเนี่ยนะครับให้การขับขี่ออกมาดีที่สุดก็คือจะต้องมีตัว Sway Bar Link หรือตัวลูกหมากกันโคลงเพื่อที่จะให้ปรับระยะให้สัมพันธ์กันกับตัวโช้คนะฮะเพื่อที่จะให้การเลี้ยวคมยิ่งขึ้น อาการดึงรั้งของลูกหมากกันโคลงที่ระยะไม่ได้กับตัวโช้คเนี่ยนะจะทำให้การเปลี่ยนเลนการเข้าโค้งการออกตัวนะมันมีอาการแปลกๆ อันนี้พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยโอ้โหขับเนียนมากครับ ที่สำคัญครับตัวปีกนกปรับองศาโหลดก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้รถของเราเนี่ยขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับลดอาการสะท้านลดอาการกินยางได้มากเลยทีเดียวครับผมสำหรับโช้คเซตนี้พร้อม sway bar link หรือกันโคลงแล้วก็ตัวปีกนกปรับองศาก็จะใช้งบประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท อันนี้สอบถามโปรโมชั่นตามช่วงได้เลยนะครับที่สำคัญครับงานติดตั้งของทาง Racespec ครับเรามีงานติดตั้งที่ดีมีการรับประกันให้ยาวนานถึง สอง ปีด้วยกันครับผมมาว่ากันต่อที่ท่อไอเสียครับคันนี้ก็ติดตั้งท่อไอเสียจาก เอช เค เอส ครับเป็นแบรนด์คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว สาเหตุที่เลือกท่อของ เอช เค เอส เนี่ยก็คือเราอยากได้ท่อเป็นท่อมาตรฐานผลิตโดยโรงงานมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น คือปกติแล้ววิดีมชอบท่อจากค่าย เอช เค เอส อยู่แล้ว เพราะว่าชอบปลายคาร์บอนของเขา แล้วก็ท่อของเขาเนี่ยจะให้แรงบิดให้อัตราเร่ง แล้วก็ให้ซุ้มเสียงที่ไม่ดังหนวกหูจนเกินไปในสนธิราคาที่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้สูงมากนักสำหรับโปรโมชั่นของท่อ เอช เค เอส นะฮะพี่ดิมจะขึ้นให้ไว้แล้วก็ท่อ เอช เค เอส ของ Everest ราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นให้ชมกันแล้วกันนะครับใครอยากจะนัดหมายเข้ามาติดตั้งก็นัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับเสียงท่อก็เพราะๆครับนุ่มๆนะฮะให้อัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือระบบเบรกครับระบบเบรกเนี่ยนะฮะการตกแต่งรถในยุคนี้นะฮะมันเหมือนส่วนเติมเต็มที่จะให้รถคันนั้นนะมันสมบูรณ์ในการตกแต่งเพราะว่ารถ พี พี วี อย่างเช่น Everest Fortuner มิว เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะตกแต่งใน step เต็มครับเปลี่ยนทุกอย่างแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเบรกมันก็จะดูเหมือนขาดอะไรไปอย่างเบรกทุกวันนี้นะครับมันมีให้เราเลือกหลากหลายมากราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักหลายแสนมันมีตั้งแต่เบรกแท้เบรกใหม่เบรก build custom หรือจะเป็นเบรกจีนแต่หัวใจสำคัญพี่ดิมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าคุณภาพตามราคาระบบเบรกประหยัดไม่ได้การติดตั้งระบบเบรกของคุณคุณจะต้องเลือกร้านเข้าให้ดีเพื่อที่จะให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีการรับประกันทั้งก่อนและหลังการขายที่ดีเพราะว่าการติดตั้งเบรกเนี่ยมันจะต้องมีการ service มีระยะ maintenance แล้วก็ถ้าวัสดุไม่ดีหรือชิ้นงานไม่ดีมันจะมีเอฟเฟกต์จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์เสียเวลาใช้งานแล้วบางครั้งนะฮะส่งผลอันตรายต่อการใช้รถของเราได้เลยครับผมซึ่งคันนี้ก็เลือกติดตั้งเป็นเบรก Brembo Cayenne ครับ Cayenne ตัวนี้ก็จะเป็น Cayenne สิบแปด แซด หน้า หก pot หลัง สี่ pot จับจาน สามร้อยแปดสิบ มิล สาเหตุที่จับจาน สามร้อยแปดสิบ มิล ก็เพราะว่าอยากให้ใส่ล้อได้หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าคันนี้ติดตั้งเป็นล้อ สอง ชิ้นจะมีระยะท้องล้อที่ไม่ได้กว้างมากนักแล้วก็จาน สามร้อยแปดสิบ มิล กับเบรก หก pot ของเจ้า Cayenne สิบแปด แซด เนี่ยก็จะออกมาลงตัวพอดีโจทย์พี่ดิมก็อยากให้ล้อเนี่ยกับเบรกมันตัดกันนิดนึงเบรกดูโดดเด่นมากขึ้นนิดนึงก็เลือกใช้ปั๊มเป็นปั๊มสีแดง hub เนี่ยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาเป็น hub ดำหรือ hub ทอง anodize ดีแต่ว่า ด้วยความที่เป็นล้อดำแล้วก็อยากจะให้แบบ hub เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาก็เลยแบบจัดเป็น hub ทอง anodized ก็แหมไม่ผิดหวังจริงที่เลือก hub สีนี้นะครับ ซึ่งพอแบบติดตั้งไปในรถสีขาว ปั๊มแดง ล้อดำมันดูโดดเด่นสวยงามลงตัวเหมาะสมทรงคุณค่ามากๆ พร้อมทั้งได้ประสิทธิภาพการเบรกที่นุ่มนวลละมุนนะฮะไม่กระชากไม่หัวทิ่มทุกครั้งที่แตะเบรกก็ให้ความมั่นใจนะฮะส่วนที่ราคาเบรกของชุดนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคานี้ยังไม่รวมตัว Drop Pressure หรือตัว Balance Brake เพราะว่าเจ้า Everest Next Gen หรือจะเป็น Ford Ranger Raptor เนี่ยนะฮะระบบไฟฟ้าของเขาค่อนข้างจะมีความ sensitive มาก เราจะต้องมีตัว Drop Pressure อีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะมา balance ตัวน้ำมันเบรกให้จ่ายเพื่อที่จะไม่ให้ไฟโชกนะฮะจะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น บาท ถ้าเพื่อนคิดว่าเฮ้ยเบรก Cayenne มันยังสุดไม่พอสะใจไม่พอเบรก Brembo จี ที หรือ Brembo จี ที เอส เบิกใหม่หน้าหลังเราก็มีพร้อมให้ติดตั้งเลย ราคาเบรกหน้าหลังสำหรับ จี ที หรือ จี ที เอส เบิกใหม่ก็ใช้งบประมาณ สี่แสน โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดตั้งเบรก Brembo จี ที หรือ จี ที เอส ไปเนี่ย Concept ที่แบบจะตกแต่งคันนี้ออกมาก็จะใช้งบประมาณสัก ห้าแสน เนาะมันก็จะทะลุ ห้าแสน ไปไกล ก็เลยเลือกใช้เป็นเบรก Brembo Cayenne ให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนเนี่ยแต่งตามกันได้พี่ดิมมองว่า ห้าแสน ก็ถือว่าโอ้โหหล่อจบในเซ็ตแล้วแค่นี้ขับไปนี่ก็โดดเด่นครับมองกันทั้งถนนแล้วครับว่าเฮ้ยรถคันนี้มันดูสวยงามลงตัวหล่อเหลามากๆครับผมพี่ดิมขอฝากไว้นิดนึงนะฮะสำหรับใครที่มองหาแบบเบรกสักชุดหนึ่งมาตกแต่งในรถของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนต้องคิดดีๆครับก่อนที่จะซื้อเบรกสักชุดครับราคาไม่ใช่ทุกอย่างเบรกต้องใส่ใจรายละเอียดมากกว่าครับเลือกเบรกผิดคิดจนตัวตายคำนี้จำพี่ดีมไว้ถูกกว่ากัน ห้าพัน หกพัน แต่สิ่งที่คุณได้กลับไปเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานมันก็ส่งผลต่อการใช้งานไปจนเราต้องถอดเลยด้วยซ้ำเสียตังค์หลายรอบเสียแล้วไม่จบอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับเพื่อนๆโอเคกันเพื่อนก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ได้ทำความเข้าใจก่อนที่เราจะตกแต่งเจ้า Everest เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลโซนพระรามสองนะธนบุรีปากท่อหรือสมุทรปราการปากน้ำศรีนครินทร์เข้ามาใช้บริการที่ Racespec ได้เลยครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกเกรดทุกงบประมาณแล้วเรายังมีคำแนะนำดีๆให้ทีมงานมืออาชีพครับเราผลิตผลงานออกไปให้เพื่อนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเลี้ยวเข้ามาที่นี่ไม่อายใครอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปส่งงานกันสุดท้ายที่นอกรถอีกทีจะพาไปชมความหล่อลงตัวของเจ้า Everest คันงามคันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าขอบคุณน้องชายขอบคุณลูกค้าที่มาทิ้งรถไว้ให้พี่ดิมขับลองรีวิวแล้วก็ให้พี่ดิมจัดเลยว่าจะตกแต่งอะไรบ้างงบประมาณไม่ใช่ปัญหาพี่ดิมมองแล้วว่าเฮ้ยก็น่าจะเหมาะสมลงตัวที่สุดในงบประมาณกำลังดีสำหรับคันนี้กำลังดีหรือเปล่างบครึ่งล้านที่ดิมว่ากำลังดีแหละนะฮะรถพิกัดนี้เนี่ยแต่งออกมาใน step นี้เนี่ยไม่อายใครแน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมความหล่อลงตัวพร้อมกันที่หน้ารถกันอีกรอบครับ ต้องบอกงี้กันเพื่อนว่าความไว้ใจความเชื่อใจแล้วก็เวลาที่เจ้าของรถมอบให้ทำให้พี่ดรีมและทีมงานเนี่ยมีกำลังใจมีเวลามีสมาธิในการผลิตสินค้าผลิตผลงานคุณภาพให้ลูกค้าไปใช้งานยาวๆการทำรถ step นี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันใช้เวลาเยอะพอสมควรเห็นของกองท้ายรถแบบนี้ไม่ใช่ว่าชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จทุกขั้นตอนเนี่ยต้องมีความละเอียดในการติดตั้งต้องมีความใส่ใจเพราะฉะนั้นคือ step แบบนี้อาจจะใช้เวลาทั้งวันเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะตกแต่งใน step นี้อาจจะทิ้งรถไว้ทั้งวันทิ้งข้ามวันไว้ก็ได้ก็จะได้รถที่สมบูรณ์ไปใช้งานยาวๆครับผมอ่ะมาชมความหล่อกันอีกที่นี่นะสำหรับ step การโหลดสองนิ้วก็จะทรงประมาณนี้ครับถามว่าโหลด สองจุดห้า โหลด สาม นิ้วสำหรับคันนี้ทำได้อีกไหมทำได้ครับโหลดลงได้กว่านี้ได้อีกมันจะต้องมีการ custom ระยะของโช้คนะฮะแต่ว่าการใช้งานมันก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นแล้วก็จะมีข้อจำกัดในการบรรทุกของบรรทุกคนมากขึ้นอันนี้ต้องเก็บไว้ใช้ในการตัดสินใจนะครับเพื่อนก่อนที่จะทำอะไรสำหรับรถของเราเนาะส่วนยาง All Terrain เอ ที สาม ก็จะประมาณนี้ครับ สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ครับจากโหลดสองนิ้วไปแล้วเนี่ยนะฮะพี่ดรีมให้ดูระยะครับสวยงามลงตัวครับผมอ่าล้อโคตรโดดเด่นเลยนะสวยมากนะฮะสวยมากหลังจากที่คันนี้มาติดตั้งเนี่ยมีจองมาอีกสองชุดสามชุดครับในระยะเวลาไม่นานครับสวยโดดเด่นแล้วก็มันเป็นมิติใหม่ของการใส่ล้อ เอส ยู วี พี พี วี ในยุคนี้ครับสำหรับล้อ forged สองชิ้นแท้ๆแบบนี้ครับแล้วก็เบรกสีแดง hub สีทอง anodize ตัดด้วยล้อสีดำโดดเด่นมากครับผมทิ้งความลงตัวทิ้งความหล่อไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันใครที่ใช้ Everest อยู่ครับเมายาก็เลี้ยวเข้ามาครับบอกเลยว่าคุณจะหล่อแบบนี้กลับบ้านใช้งานฟินๆตลอดอายุการใช้งานกดไลค์กดแชร์กดติดตามชื่นชอบในสไตล์การตกแต่งสไตล์ Racespec ชอบการแต่งรถหรือชื่นชอบข้อมูลที่พี่ดรีมมอบให้ในหลายๆรูปแบบก็ฝากไว้นิดนึงครับผมแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เหมือนเดิมครับที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ